ขอขอความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหุ้นกลุ่มประกัน หุ้นในกลุ่มประกันเนี่ยจะดีน่าสนใจ เมื่อไหร่ ด้วยเงื่อนไขไหนแล้วถ้าจะเจาะไปดูหุ้นกลุ่มประกันเนี่ยในเชิงพื้นฐานต้องดูตรงไหนดูอย่างไรบ้างก่อนตัดสินใจเข้ามาลงทุนหุ้นกลุ่มประกันครับพี่โอครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆ cover หุ้นประ ผ่านมาเนี่ยดอกเบี้ยมันต่ำเตี้ยติดดินอย่างที่เรา ตอนนี้ต้องบอกว่าปีนี้ก็เป็นโอกาสเลยสำหรับกลุ่มประกันนะคะ แต่แม้มันมีส่วนหนึ่งที่อาจจะแบบเออมาถ่วงเนี่ยก็คือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะคะ ทีนี้เอ่อกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำมาหากินกับการขายเบี้ยประกันเป็นหลักนะคะ ทั้งประกันชีวิตประกันภัย เวลาคนอยากซื้อประกันเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าเงินในกระเป๋าเขามีดีหรือไม่ดีนะคะเอ่ออนาคตเนี่ยเขาจะเข้ามาเอ่อเงินเอ่อรายได้เขาจะเติบโตต่อเนื่องไหมนะคะ ถึงจะมาคิดถึงประกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่จะผลักดันทำให้เบี้ยประกันของบริษัทเติบโตทั้งชีวิต แล้วก็ทั้งทั้งวินาศภัยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจเลยนะคะ เงินเฟ้อก็มีส่วนเพราะมันหมายถึงกำลังซื้อของผู้บริโภคนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจเราก็คาดหวังว่าโอ้ได้รัฐบาลแล้วจะกลับมาดีนะคะ แต่ว่ามันก็ยังล่าช้าอยู่การฟื้นตัวเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังไม่เป็นไปตามเอ่อเรียกว่าทุกภาคส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันก็เลยนำไปสู่เอ่อการเรียกว่าอุตสาหกรรมของประกันเนี่ยปีนี้เขาก็มองเบี้ยกันโตแบบเอ่อแทบจะไม่โตเลยนะคะ flat หรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่มาช่วยหนุนสำหรับภาพรวมเศรษฐกิจเท่าไหร่นัก แน่นอนนะคะ ภาวะอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยมันช่วยช่วยกลุ่มประกันได้ดีมากเลย ช่วยยังไงนะคะ ปกติแล้วเนี่ยธุรกิจประกันนะคะ เวลาขายเบี้ยประกันออกไปเนี่ย โดยเฉพาะประกันชีวิตนะ ต้องบอกว่ามันจะมีน้ำหนักมากกว่ากลุ่มประกันวินาศภัยเยอะ เพราะว่ากลุ่มนั้นเนี่ยรับเบี้ยมาปีต่อปีนะคะ อายุการรับเบี้ยเนี่ยมันสั้น เพราะฉะนั้นไอ้พอร์ตเงินลงทุนของเขาเนี่ยจะไม่ใหญ่เหมือนกับพวกประกันชีวิตนะคะ ซึ่งประกันชีวิตเนี่ยเวลาเรารับเบี้ยมาปีหนึ่งเนี่ยมันเยอะ แล้วก็ครอบคลุมไปในระยะยาวนะคะ ซึ่งเวลาได้เบี้ยเหล่านี้มาเนี่ยก็ต้องมาบริหารจัดการนะคะว่า เงินที่เหลือเนี่ยเราจะไปทำยังไงให้มันงอกเงยมา แล้วเอาผลตอบแทนที่งอกเงยนั้นเนี่ยมาจ่ายค่าสินไหมให้กับ พวกเราที่ซื้อประกันชีวิตเนี่ยในแต่ละปีมันก็จะมี ค่านู้นนี่ที่จะต้องจ่ายให้กับให้กับลูกค้านะคะซึ่งแน่นอนการลงทุนเนี่ยมันมันเป็นเป็นเอ่อการเป็นเป็นเรียกว่าวัตถุประสงค์หลักเลยของบริษัทประกันชีวิตนะคะต้องบอกว่ากำไรจากธุรกิจประกันภัยของของแต่ละบริษัทธุรกิจที่รับประกันชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เยอะเลยนะคะแต่เราจะมีกระแสเงินสดมาเพื่อมาหาผลตอบแทนจากการลงทุนพวกนี้แล้วก็เอา
อืม อืม
เอาผลตอบแทนเนี้ยไปจ่ายอย่างที่บอกค่าสินไหมแล้วก็ค่าเรียกว่าค่า เอ่อ เอส จี แอนด์ เอ ของแต่ละบริษัทด้วยที่เหลือก็จะเป็นตัวกำไรสุทธิของแต่ละคนซึ่งแน่นอนพอร์ตเงินลงทุนของประกันพวกนี้เนื่องจากเรารับเบี้ยมาเรามีภาระหนี้สินระยะยาวก็ต้องไปหาอะไรยาวๆที่
ครับ
ไปลงทุนได้แล้วอะไรล่ะที่จะลงทุนได้ยาวๆมันก็เป็นพวกพอร์ตพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็พวกหุ้นกู้ต่างๆที่ออกมาพวกนี้ นะคะซึ่งเวลาดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยผลตอบแทนมันได้กลับมามันก็จะเป็นในระดับที่สูงขึ้นเทียบกับภาวะดอกเบี้ยต่ำเขาไปลงทุนก็จะได้ได้ผลตอบแทนต่ำนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เข้ามาหนุนนะคะว่าว่าทำไมกลุ่มประกันเนี่ยถึงดีดามากเวลาดอกเบี้ยปรับตัวขึ้นนะคะอย่าลืมว่าพวกหุ้นกู้หรือพันธบัตรพวกนี้เวลาเราลงทุนไปมันก็มีการครบกำหนดถูกไหมคะที่ผ่านมาเนี่ยตัวที่เราลงทุนมันเป็นดอกเบี้ยต่ำพอมันครบกำหนดปุ๊บรอบนี้เราก็เอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนใหม่ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่
อืม ครับ ครับ
ขึ้นอันนี้มันก็เลยช่วยหนุนทำให้กำไรจากการลงทุนของพวกประกันเนี่ย ปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็คือคือหลักการง่ายๆนะคะสำหรับการดูหุ้นประกันนะคะแต่ในทางกลับกันถ้าดอกเบี้ยลงกลุ่มนี้ก็ไม่น่าสนใจนะคะ
ครับ ครับ พี่ พี่ พี่โอครับ กำลังจะถามพอดีเลย เพราะว่าช่วงนี้เขามองว่าเป็นปลายดอกเบี้ยขาขึ้น แถมสัญญาณจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
อืม
ดูเหมือนจะเริ่มลดความ ลดความร้อนแรงลงมาบ้าง มันจะเป็นปลายดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วใช่ไหม หุ้นประกันบางตัวก็ขึ้นมาเยอะนะครับ ผมหมายถึงหุ้นในกลุ่มประกันยกตัวอย่างเช่น บี แอล เอ กับ ที แอล ไอ บี แอล เอ เนี่ยทะลุเส้น สองร้อย แล้วมีย่อแต่ไม่หลุดเส้น สองร้อย ส่วน ที แอล ไอ เนี่ยนะหลุดเส้น สองร้อย ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยช่วงปลายดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยมันควรจะเป็นช่วงในการเริ่มโทษนะครับ ช่วงปลายดอกเบี้ยขาขึ้นมันจึงยังมันจึงควรเป็นช่วงที่เริ่มลดน้ำหนักหุ้นในกลุ่มประกันที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยควรจะลดน้ำหนักลงมาได้บ้างแล้วไหมครับ พี่โอครับ
ก็เห็นด้วยบางส่วนแต่ไม่ได้ทั้งหมดนะคะเอาเป็นว่าอย่างนี้พอร์ตเอ่อเงินลงทุนส่วนใหญ่ของบริษัทประกันในบ้านเราเนี่ยก็ยังเป็นเอ่อในประเทศเป็นหลักซึ่งในประเทศบ้านเราเนี่ยก็จะเห็นว่า
อืม
bond yield เนี่ยมันก็ยังอยู่ระดับสูงมากนะคะซึ่งซึ่งมันขยับตัวสูงขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วเลยในช่วงที่ผ่านมานะคะเอ่อโดยเฉพาะพวก bond อายุยาวๆเนี่ยนะคะซึ่งอย่าลืมนะคะเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วว่าพวกพันธบัตรหรือหุ้นกู้ที่เราเคยลงทุนไปในช่วงแบบหลายๆปีก่อนน่ะมันยังมีการทยอยครบอายุในแต่ละปีนะคะซึ่งพวกนี้เนี่ยเราลงทุนไว้ด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำมากพอมาซื้อใหม่นะคะมาลงทุนใหม่เนี่ยเราก็สามารถลงทุนได้ด้วยผลตอบแทนที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นในแง่กำไรของธุรกิจประกันเนี่ยยัง enjoy กับภาวะเช่นนี้เนี่ยไปอีกหลาย quarter เลยนะคะต้องบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อนก็ได้แต่ในเชิง
อืม
sentiment น่ะมันก็คือใช่นะคะเพราะว่าโอ้โห bond yield มันก็ขึ้นมาสูงระดับนี้แล้วการที่จะไปจากนี้อีกใน magnitude แรงๆเนี่ยมันก็คงไม่ได้เออไม่ได้เหมือนกับรอบที่ผ่านๆมานะคะในช่วงที่มันขึ้นมากระตุกแรงๆอย่างนั้นนะคะมันเป็นเรื่อง sentiment มากกว่าค่ะ
อืม ครับ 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 เอาละครับ พี่โอครับ นี่คือความรู้เบื้องต้นสำหรับหุ้นในกลุ่มประกันนะครับ เอ่อ ส่วนช่วงนี้ครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะ How to Trade Financial Market Logically เอ่อ โดยใช้ Wyckoff Method นะครับ เจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผล มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ไม่ขายแต่มอบให้สำหรับท่านที่ลงในหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ นะ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่งสี่ เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ ชมย้อนหลัง เรียนย้อนหลัง หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่งสี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลย มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลย สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะครับ ทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกัน